เอาจังได๋ก็ที่เขาไปได้ย้ายหมองเสีย
แจกันมันเต็นมันหล่นแล้ว
อืมเดี๋ยวมันก็บ่ดอกอืม
นี่เด้พุ่มใหญ่ๆนี่
ดอกไม้มันก็สั่นๆ
นี่เด้
มันนี่หว่ามันสั่นใส่ก็ใส่
ม้วนนี่ยาวอยู่นี่พอ
อืมเอามันนี่ล่ะใส่
เอ้า เสือตัวนี้เขาติดก็จะมีหาแปดสิบพรรษา หืม ก็ได้ติดแบบนี้ได้
จากนี้มาแต่แต่ หามา
<laughs> ถามว่ามีที่มาตัวนี้
เออลูกลูกออกมา
โอ้เขาทาเลยเสือตัวนี้ เสือในหลวงคนนี้นี่
นี่อันนี้เป็นพ่วง
ปุ่มใส่มันเต็มๆแน่นๆมันจังบ่ลุก พอละ
เนี่ยอันนี้แห้งแบบสี่อันพ้นต้น
แบบพุดมันบ่อยู่ติล่ะ ฮะหูมันเพิ่น
อืม
โอ้ย เอาใส่เทื่ออันเทื่ออันมันใส่อันก็บ่งาม
มันบ่ได้มัน สั่น
เอา มันเหลืออยู่อันเดียว แม่น
มาใส่ที่ละ
ของตัวนี้
บ่ใส่ยากกันเลยมาเสียบแต่ละอันก็สิลงมันสั่น
รามเตงโกราม ลวะขมาคมทาทยังคังขันเตสถานตเวทนาจิตวามนินโท
เตสะ
ภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริขชวรังอติมันทโพตันทาวาคิจาคมัสเนวสุทาน ตังเมตังปุเสขวิธินาจิตวามนินโทตันเต
สาภวตุเต
ชยมังคลานิโอเคตคาคมติหาตสุธารนันตันทาวันติโย
ปะทัง
กลิมาลวันตังเอเทปิสังฆธรรมโนจิตวามนินโทตันเต
สา
ภวตุเตชยมังคลานิกาทวานกาธมุทรังอิวคาปินิยา
จา
ยะโททวจนัน ชนกายมาเชสันเทนะโสมวิธินาจิตวา
มุนินโตตันเตสสะ
ภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตงวาทาพิโรปิตมนังอติอัน
ตพุ
ตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสา
ภวตุเต
ชยมังคลานินันโทปนันตปุจคังวิโพธังมเหสิงโพเต
ทพุทธ นาเต
ระพุจเคนะธมาพยันโตเงโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโท
ตันเต
จัสสะภวตุเตชยมังคลานิโตขังอเทติปุจเคนะสุทัน
กหัตถ
ตังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาทิทานังญาณาคเทนวิธินา
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิตาปิโพธชยมัง
อา
ตคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันเตหิตวานาเนกวิวิธา
อุปา
ทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโร
สัพ
ปัญโย มหาการุณิโกนาโถกิตายสัพพปานินังปุเร
ตวาภ
บารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัต
เส
นะโหตุเตชยมังค
พลังชยัน
ลังชยันโตโพธิยาโมเล
สักยะ
นางนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล
อภราทิตพัน
มันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคา
ปาโต
ปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหทิตังสุขโน
โน
โชจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมัง
วาจา
กัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิติเต
ปทากินา
ปทาคินานิกาตวาน พันธเทปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคัน ปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติ จเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว สัพพธัมมานุภาเวนะ เจริญโดยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงทุกท่านทุกประการเถิด กวดน้ำลำพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวาชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิ โยโกภวะภิวาทนาเสเลสเนจังวุธาปจายโนจัต โรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภลโทเทโรวันนโทปฏิภาณโท สัทธาตาเมธาเวสุขังโสอธิคาจติอายุงทวาพลังวันนังสุขันจปฏิภาณโทติคา สวาโหติยานตยานโทปปันเต เตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา ปพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพ กลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว โสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ สัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนามัทายานามันธนายานาวิโภสนายายาวาเทวาอิมัสสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงโสปารติยาพระมจริยานุกายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคาเมนวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตา สุวิหารโรจาตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆชานาตุอายังปตมะภาโคเทระสะปาปุณตุอวเสสาภาคมะกังปาปุณติภิกขุจาคันธาจายถาสุขังปริปุญชันโต
สาธุ ต่อไปประกาศลาครูบาอาจารย์เนาะ
สวัสดีค่ะ ใครจะร่วมกฐินสามัคคีนะคะ ที่วัดบ้านของอาจารย์นะคะ สามารถ แจ้งความประสงค์ได้ทาง inbox ได้นะคะ เพื่อร่วมทำบุญนะคะกฐินสามัคคีนะคะ ของวัดบ้านหนองฮีนะคะ วัดศรีบุญเรืองนะคะ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นี้นะคะ ใครอยากจะร่วมบุญกับอาจารย์นะคะ อยากจะร่วมทำบุญนะคะ วัดที่บ้านของอาจารย์นะคะ สามารถแจ้งนะคะทาง inbox ได้นะคะ เพื่อร่วมทำบุญนะคะ ในงานบุญกฐินบุญใหญ่นะคะ หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ ทุกคน